ครับสวัสดีครับที่แฟนช่องเพื่อนครับทุกคนครับผมครับมื้อนี้ วันที่ 4 กันแล้วพี่น้องพี่ครับผม มาตามแนวทางกับพ่อใจดีหรือพ่อสุดกะคือสายยาเพิ่นคือเก่าที่นี่เพิ่นก็ว่าจะบ่อยากออกคลิปดอกพี่น้องแต่ว่าแอดก็ขอร้องเพิ่นให้เพิ่นแบ่งปัน FC เพื่อเป็นแนวทาง เป็นแนวทางกันเนาะพี่น้องพี่ครับผมผิดถูกอย่าว่ากันเพราะว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเอามาเบิ่งพี่น้องพี่ครับผมพ่อสุดจะให้ตัวใดกันพี่น้องครับตามเบ็ดมาครับผม
594ก็อยู่นี่ชุดนี้ละเอา
เอาบัดนี้ให้พ่อเขียนให้บัดนี้เขียนให้นี่เลยเอาลายมือพ่อเลย
เขียนเอาหลอดแวง
โอ้ย เอาคุณพ่อเขียนเลยครับผม เขียนลงมาช่วงนี้แล้วผมสิเขียนวันที่หรอกเขียนตัวเลขเลยพ่อ
บ่ต้องเขียนตัววิ่งเนาะ
เอาครับพี่น้อง FC ครับผมเบิ่งเด้อพี่น้อง FC ครับผม ของคุณพ่อกับเขาที่ติดกันมา 3-4 งวดแต่ก็มาหลุดแล้วก็เข้าอีกทุกที่เด้อพี่น้องพี่ครับผม เอาตัวป้นยิ้มเนี่ยพ่อ
นี่ก็นี่บ่
ครับตัวป้นยิ้มหลด เขียนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นรถพ่อ เอานี่ครับผม อันนี้เป็นบนหรือล่างเนี่ยพ่อ
บนวัดขาเดียว
โอ้บนขาเดียว
เอาเลขพอบ่เคย ว่าล่างจังได๋มีแต่เลขบน
ครับผมโอ้ของพ่อพี่จะเป็นบนมันบ่
6 8 6 9
ครับผม
บ่งามยังไปเขียนเอาไหม
ครับผมโอ้งามปานนี้ล่ะพ่อตัวหนังสือ แต่ผมยังอายเด้
8
วันนี้รักหกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม วันนี้รัก8ครับผม
81 82 83นี่ชุดเตรียมมันบ่พ่อ
เต็ม
ชุดเตรียมแต่ว่าพ่อสิมีตัวเน้นให้อยู่แน่เนาะพ่อเนาะ ชุดเต็ม
เดี๋ยวให้พ่อเน้นให้ที่หลังเนาะ
ครับผม
8เดิน
ครับ8ครับผม
ครับ85 86
8 9
89
โอ้มันบ่ได้ยับมาทางนี้เนาะ
เขียนทั้งรุมก็ได้พ่อ
ครับผม
เนาะ
เขียนตัวลงไป
ครับผม รักเก้าเนาะบัดนี้
9 9 2
92
9 3
93
9 5
94 95
ครับผม
96 98ไม่อีกแล้ว98
98มาอีกแล้วพี่น้องที่
พ่อเขียนตัวนี้ให้ได้เลขวิ่งพ่อนี่สามตัวนี้เขียนเท่งเทิงก็ได้
เรื่อง
ครับ มี6
8
มี8มี9
9เอามานี่พ่อเน้นเด็กวิ่งตัวไหนพ่อมักที่สุด
นั่น ผมมักอีหลีเด้องวดนี้
เก้ามันวะ เก้าเก้าบน
บน
ครับผมอ่ะไม่เลขวันนี้เลข
ช่วงนี้ก็คิดว่าจะมักตัวนี้ก็ให้ตัวเดียวนี่ก็ได้แล้วแต่เขียนนั่น
โอ้ครับผมแต่ว่าพอมาแค่ที่สุดคือ94เอาพี่น้อง FC ครับผม
ผมเน้น 94
อย่างละหกตัว
อ่ะแล้วอาจจะเขียนวันที่ต่อ
บ่ได้เขียนโดด
ผมว่าเข้าคู่หนึ่งแน่นอนอยู่นี่
เอาครับพี่น้อง FC ครับผม
เอาคู่เดียวเท่าละบน
นี่
<laughs> เออเอาคู่เดียว
พ่อให้มาเต็มสูตรนะ วิ่งบนมี6มี8มี9พี่น้อง FC ครับผมเห็นชัดเจนป่ะพี่น้องเห็นชัดเจนก็แคปหน้าจอไว้ก็เด้อพี่น้อง FC ครับผม แอดเอาภาพลงมานิดนึง เอาขึ้นหลายพด เอาครับผม พ่อก็ให้มาเต็มสูตรก็มี63 65 68 64 66 69นะครับผมถ้ามา8ก็81 82 83มา83กับมาพี่น้องที่ครับผมมักคือกัน85 86 89มาอีกแล้วครับพี่น้อง89นะครับผม ส่วน 9 ส่วนหลักเก้ากับมี92
เป็น 98 ก็ได้
93 96 98 94 95ที่พ่อมักที่สุดก็คือ94นะครับผมจากพ่อใจดีนะพี่น้องที่ครับผมมื้อนี้ได้มีโอกาสมา พ่อแบ่งปันแนวทางให้เด้อพี่น้องที่ครับผมเป็นแนวทางผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะพ่อเนาะเพราะว่า
อย่าว่าการเป็นแนวทางจังซี่
ครับเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทาง
คือเอาไปเบิ่งให้ซื้อมักก็จังซื้อ FC ก็ได้มักตัวใดก็เรียกเอาอย่างนั้น
ครับผมแมนพ่อแมน
อืม
มักก็ซื้อเนาะพ่อเนาะบ่มักก็อย่าซื้อเท่านั้นล่ะ <laughs>
ตัวใดมักก็ไปซื้อก็บ่เป็นหยัง
อืม
คือตัวแต้มว่าละ
แต่ว่าคิดว่าต้องมีคนมักล่ะพ่อ ต้องมีคนมักเพราะว่า มีหลัก6หลัก8หลัก9นี่
หลักงามนี่หลักเลขงามนี่แล้ว
ครับผม
จุดเต็มมันละ
ครับชุดเต็ม
ที่แรกคุณพ่อว่าสิบ่ให้คลิปดอกพี่น้อง FC ครับวันนี้คุณพ่อใจดีก็ใจดีอีหลีสมชื่อ <laughs> อ่ะครับผม
พ่อเนี่ยเลขตัวนี้กลับบ่พ่อ
มันตรงๆเสียตลอดมันมา
เมื่อโอ
โอ้เลขคุณพ่อนี่สุดตรงคู่เทียม
้
ก็หลายเที่ยวแต่ละมาเที่ยวมาเอาก็ได้
บ่พ่อ
ครับผม
ครับผม ส่วนมากของพ่อนี่เข้าตรงเด้เนาะ
ส่วนมากจะเข้าตรง
มันจะเข้าตรงเป็นหลักขันมากกับหลักสิบบนโหลดจังซี่นะ
ครับผมโอ
ครับผม้
บ่ได้
ส่วนมากนี่เลขวิ่งนี่จะเป็นหลักสิบตลอดเห็นบ่พ่อ
เป็นหลักสิบพอเอาตั้งแต่หลักสิบอย่างเดียวเลย
ครับผม
ครับ
พอมันออกมากับเป็นหลักสิบโหลดนะ
อืมแม่นอยู่
ครับผม
หลักสิบไม่เคยหลุด
6 8 9นี่เป็นหลักสิบนี่ลอง FC ครับผม อ่ะตัวน้อยตัวใหญ่มันได้ก็ FC ก็ขยายเอาเด้อพี่น้อง FC เห็นแล้วสิเห็นบ่
ตัวใหญ่เติบอยู่ดอก
แต่แอดยังตาลายอยู่พี่น้อง FC
ตัวใหญ่อยู่ดอก
เอาตัวใหญ่พี่น้อง FC ครับผมพ่อเขียนตัวหนังสือกับตัวเลขก็งามๆเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยบ่ได้เขียนโดนแล้วเนาะเศร้าออกคลิป
ครับผมเอา งวดนี้ห้ามพลาดเด้อพี่น้อง FC ครับผมนี่คือ
ว่างั้นกันมันออกคลิปว่างั้นก็ถือคือเก่า
โอ้งวดมึงนึงพ่อก็ให้เขาแม่นบ่
เอาขาย8กับ9มันก็ออก89เลย
โอ
บนอ้ย่างเดียวพร้อมคือกัน
โอ้งวดก่อนงวด 89
งวด 89
งวดก้อน
งวดมึงนึงเป็นไหนพ่อ
ว่าหันตัดศูนย์ทิ่มเอาแต่1กับ2ไว้
โอ
คัน้เอา3ตัวไว้มันบ่ค่อยหลุดนะ
ครับผม
ครับโอ้ เมื่อก่อนมันได้ 012
วันนี้
เออ
012พ่อตัดศูนย์ออก
ตัดศูนย์ออกเอาแต่หนึ่งเอาแต่หนึ่งกับสอง
นาน ครับผม งวดนี้พ่อได้ให้มาเต็มเลยแม่นบ่
<laughs> ว่ากันสามตัวบ่ค่อยหลุด
ครับผมสามตัวบ่ให้หลุดที่เขาตลอดนะพ่อเนาะ
อื ม
ก็ตลอดบ่หลุด
เอา FC ถึงเลขจะหลายตัว แต่ก็มีตัวเน้นเด้อพี่น้อง FC ครับผมที่พ่อมักแห้งที่สุดคือ 94 อาจจะมาบนพ่อเน้นบนนะพี่น้อง FC ครับผมหรือ FC จะบนล่างก็ได้ อ่ะใกล้แล้วพี่น้อง FC ครับผมลอตเตอรี่ก็มากันแล้วไปหาหยิบกันได้คนละใบสองใบแนวทางพ่อใจดีนะครับพี่น้องเตกี้แอดมาห้ามคลิปก็เป็น
พ่อสุด
พ่อสุด
อืม
บัดนี้กับพ่อใจดี
อืม
เหมือนงวดนี้งวดหน้าเขาก็จะพ่อใจดีคือเก่าเด้อพี่น้องที่ครับผม ฉะนั้นแล้วก็อย่าลืม ติดไม้ติดมือกับแอดมาเด้อพี่น้องแอดจะได้มาให้พ่อเป็นค่าเอ็มร้อยหรือค่ากาแฟกันนะครับ
อืม
บอกกันไว้ล่วงหน้ากันพี่น้องที่ ครับผมนี่ก็คือ พ่อสุดกัน นะครับขอบคุณพ่อสุดหลายๆครับผมที่
ถ่ายรถถ่ายรถ
ให้กันนะ
ดีเด้อ FC ทุกคนเด้
<laughs> เออถ่ายหนะ
ครับผม
อเป็นแนวทางเด้อเด้อถือ
เออ ครับผม
โอ้
เด้อ
ครับผม
เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เป็นแนวทาง
ครับผมครับผม
เอามีหยังฝาก FC หลายบ่พ่อฝาก FC เนี่ย
ก็แค่นี้ละ
อืม
ครับผม
ว่าไก่กันเดียที่ยังเป็นห่วงอยู่ก็
ครับผม
เรียกเอา
ครับเรียกเอาเนาะพ่อเนาะ
เรียกเอา
ถ้าเป็นห่วงอันนึงก็คือค่ากาแฟเนาะพ่อเนาะ <laughs>
ถ้าเป็นห่วงตัวเลขน้ำอยู่ก็
ครับผม
เรียกเอามันบ่ค่อยพลาดหลัก
ครับ
ครับผม
สิบบน
ครับ
ครับ ส่วนมากจะบ่ใครผ่านเนาะพ่อเนาะ
เค ยซื้อบนอย่างเดียวนะ
ครับ
ถึงว่าหลายตัวกับขาเดียวมันเป็นขาเดียว
เป็นขาเดียว
แล้วก็บ่กลับพร้อมนะ
ครับผมโอ้ตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ตรงๆ
ส่วนมากเลขพ่อนี่สิเป็นบนเน้นบนหลายกว่า
เน้นบน
มันสิมาล่างก็แล้วแต่มัน
มันก็บ่ค่อยมาเด้ล่ะ
โอ้ว่างบ่ใครมา
คันมันมาเนี่ยเก้ากับ แปดบ่มาเก้ามามันสิเป็นหลักสิบหล่นนะ
โอ้ครับผม
ครับ หลักสิบไม่เคยพลาด
ตามคือ บ่เคยพลาด
ครับผม
ครับ
เอานี่บุกถึงเฮียนพ่อใจดี <laughs> มื้อนี้มาหาพ่อใจดีพี่น้องที่ครับผมเอาเป็นแนวทางไปเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นล่ะมักก็จังซื้อ
ครับมากระจัดขัดกับพานเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาไปเบิ่งสักกันก็ได้
ครับ
ครับผม อันนี้ครับผม
คันว่ามันอ๋อมันถือกับ อาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นอยู่ตัวก็ยังเอาก็ได้
ครับผมเอาไปวิเคราะห์เบิ่งซะก่อนเนาะพ่อเนาะวิเคราะห์เบิ่ง
เอาไปวิเคราะห์
ถ้าตรงกันในใจกับซี่ก็ค่อยจัดเอา ถ้ามาหลัก6ก็เอา6ถ้ามาหลัก8ก็เอา8ถ้ามาหลัก9ก็เอา9ถ้าบ่มีจักตัวก็บ่ต้องเอาอะไรพี่น้องพี่ซี่ครับผม
ถ้าเก่ามามันก็บ่เคยได้กลับดอกวะ
ครับผมเนาะ ส่วนมากนี่คุณพ่อนี่คือเขาดีตลอดนะฮะแอดก็ถิ่มช่วงไปอยู่ช่วงนึง ก็บ่ได้มาถ่ายทำบ่ได้มาหาพ่อเพราะว่าพ่อเข้าพรรษา <laughs> พ่อเข้าพรรษาพ่อบ่ให้เลขก็รางวัลจุหนึงกัน
ชุดหนึงก็ว่ามาเอาก็ว่าบ่ให้เพิ่นมาหาก็ว่าบ่ทันเอาดอก
ครับ
ครับผมบัดนี้พ่อคำนวณมาเรื่อยๆมันก็ได้เข้าเรื่อยๆเนาะพ่อ
เอาก็ได้พอได้ใช้อยู่เดะล่ะ
ครับผมน่านเห็นบ่บัดนี้พี่น้องพี่ครับผม
พอได้ใช้อยู่
บัดนี้พ่อก็ได้ให้เนาะพ่อเนาะ
เชื่อว่างั้น มันได้อยู่ มันได้210ตัดศูนย์ถิ่ม
ครับผม
หลักสิบคือเก่า
โอ้งวดนี้บ่ตัดนี่สิเข้าพ่อเนาะ
งวดนี้เอาสามตัว
ครับผม
ก็บ่ตัดคือเก่า
ครับผม คือมีตัวเน้นตัวเรียกกับ14ถ้ามัก6ก็เล่น6ตัวเนาะพ่อเนาะ
ก็ว่าบ่คือว่าจะเป็นเก่านะมากวันนี้
ครับผม งวดนี้พ่อเป็นเก้าพ่อมั่นใจเก้าแม่นบ่
มันใจเก่า เป็นหลักสิบคิดว่า
ครับ อืมครับผม
ในใจ มันคิดว่ามันแท้
มันแท้เก้า
มันแท้ละเก่า
ครับผมเอาขอขอบคุญขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผม พ่อให้เน้นที่เก้าพ่อมักเก้าแห้งพี่น้องที่ครับผม ตัวเน้นของพ่อกับพี่94เอาขอบคุณขอบคุณพ่อหลายครับผม ครับสวัสดีครับผม
ขอบใจเลยที่ทุกคนขอบใจเลย
ครับผม
ที่เบิ่ง